วันนี้ผมนิวจากรายการ inewch จะมารีวิวการใช้งาน Tic Watch Pro สี่ จี LTE Oh my god โอ้โห อันนี้คือตัวท็อปของเขาเลยนะครับ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้นั้นมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาที่จัดจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับ eSIM มีหน้าที่ที่เราสามารถเอาโค้ดตรงนั้นนะไปใส่ในอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรก็ได้ แล้วเครื่องนั้นๆเนี่ยจะเหมือนว่ามีเบอร์ของเราอยู่ในนั้น สามารถกดโทรออกด้วยตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องต่อกับมือถืออีกแล้ว ซึ่งนี่คือประโยชน์ของตัว Stand Alone ที่ทำงานด้วยตัวเองได้นะครับสำหรับการเพิ่ม eSIM เข้าไปที่ตัวนาฬิกาตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยรองรับการใช้งานกับเครือข่าย เอ ไอ เอส และ ดี แท็ก ได้ทันที แต่มันยังมีอีกหนึ่งเครือข่ายครับ True Move H แล้วใครที่ใช้ True เราทำยังไง ตอนนี้นะครับเขากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาแล้วก็กำลังจะเอาออกมาใช้ในเร็ววันนี้ ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมไม่มี eSIM ไม่อยากจะใช้งาน Stand Alone แล้วทำงานได้เหมือนกันไหม ทำงานได้เหมือนกันครับ ก็คือเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธก็ทำได้ สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือพามาดูในส่วนของกล่องของเขานะครับ โห เรื่องของการดีไซน์นี่ต้องยอมจริงๆ ดูพรีเมียมมากๆ ในเรื่องของฟังก์ชันนี่บอกครบถ้วนนะครับ บางคนไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์อะไรก็อยู่นานได้เป็นเดือนนะครับ หรือว่าหลายๆสัปดาห์ แต่ถ้าบางคนเนี่ยใช้หนักๆ อย่างเช่นใช้วัด heartrate ตลอดเวลา ใช้บันทึกจำนวนการวิ่งในแต่ละวันหลายๆชั่วโมงต่อกันเนี่ย ก็อาจจะใช้ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ วัน และตัวนี้เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการ Wear โอ เอส by Google นั่นแปลว่าทั้งหมดเนี่ยรองรับการลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ใครที่ใช้ iOS อยู่ถามว่าใช้งานร่วมกันได้ไหม ใช้งานร่วมกันได้แน่นอนครับ แต่ว่าแอปพลิเคชันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ลงน้ำก็ได้ เปียกน้ำก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ เปียกฝนก็ได้ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ มีการป้องกันในเรื่องของน้ำเข้าฝุ่นเข้า หน้าปัดตรงนี้ครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ได้ง่ายๆนะครับ เพียงคุณผู้ชมปัดซ้ายปัดขวา คุณจะเพิ่มไปอีกกี่รูปแบบก็ได้ ซึ่งที่กล่องเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะว่า หนึ่งพัน บวกบวก Watch Face with Google Play โอ้โห ยังมีอีกเยอะนะที่เรายังไม่ได้เพิ่มเข้าไปที่หน้าปัดของตัวนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนคุณก็แค่กดตึ๊กเข้าไปได้เลยนี่ เห็นไหมครับว่าหน้าปัดอันนี้เนี่ยดูพรีเมียมมาก เทคโนโลยีหน้าจอของเขาเนี่ยก็มีความแตกต่างแล้วก็มีความแปลกใหม่ไม่ใช่น้อยนะครับ เขาจะมีวิธีการพักหน้าจอก็คือ เขาจะใช้ชั้นจออีกชั้นหนึ่งที่เป็นด้านหน้าสุดเนี่ยแสดงผลเป็น digit ครับ digit ก็คือขีดขีดต่อๆกันคล้ายๆกับตัวเลขตอนกีฬาสีสมัยมัธยมอะไรประมาณนั้นน่ะ ดูง่ายๆ ใช้ไฟน้อยๆ แล้วก็แสงสีไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ กึ่งๆขาวดำนะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อมาจากโรงงานปุ๊บ เราก็ต้องลงแอปพลิเคชันกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ตามชื่อครับ ซึ่งเวลาเราโหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อกับ Tic Watch Pro สี่ จี ได้เลยทันที หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วการตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่นะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้เรากดปุ่มเมนูอะไรหรอก ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งค่าเนี่ยจะไปเกิดในฝั่งของนาฬิกาซะมากกว่านะครับ เขาจะแนะนำให้เราเนี่ยลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mobvoi คือตัวแอปพลิเคชันนี้จะคอยเก็บสถิติต่างๆ ใช้ในการออกกำลังกาย ใช้ในการบันทึก heartrate ก็จะมีการบันทึกจำนวนแคลที่เผาผลาญออกไปนะครับจำนวนการเดินกี่ step แล้วกี่ก้าวแล้วอะไรเงี้ย หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดละเอียดในแต่ละวันก็ได้นะ เวลาที่เท่าไหร่ heartrate เราวิ่งไปกี่ครั้งต่อนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็เดินไปกี่ก้าวเนี่ยจะบอกทั้งหมดเลยนะครับการใช้งาน notification สำหรับบุคคลที่ไม่ค่อยมีเวลาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี noti หรือว่ามีการแจ้งเตือนต่างๆ นานาผ่าน Facebook Messenger หรือผ่าน Line หรือว่าผ่าน Google Mail อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีรองรับทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะใช้งานเนี่ยมีวิธีง่ายๆ ก็คือให้เรากดที่ขวาบนเนี่ยที่เป็นไอ้ต๊อกๆอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาใน Play Store นะครับเขาก็จะให้เราเลือกแท็บว่าจะหาแอปที่ตรงกับในโทรศัพท์ หรือว่าคุณจะหาเป็นแอปพลิเคชันแนะนำเราก็ลองดูได้เลยว่าแอปอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลงกัน เช่น Telegram ใช่ไหมแอปพลิเคชันแชทใน Office ถ้าเกิดว่าเราจะ back นะครับ เราจะกลับไปหน้าเมื่อกี้เราปัดไปอย่างนี้นี่ปัดจากซ้ายไปขวานะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมมีทั้ง Messenger นะครับ มี Google Map ปฏิทิน มีเครื่องบันทึกเสียง มีอีกเยอะแยะมากมาย มีเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับทักเข้ามาในบัญชีหลักของผมนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าการแจ้งเตือนของเขาเนี่ยจะขึ้นเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Messenger ก่อนครับ นี่มีการสั่นแจ้งเตือนด้วยนะครับ แต่ตัวนาฬิกาเนี่ยจะไม่ได้มีเสียงดังตึ้งติ้งตุ้งตั้งอะไรนี้ไม่มีนะครับ จะสั่นบอกเฉยๆ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนี่ย ปัดจากล่างขึ้นบนก็ได้ปั๊บนี่อย่างของผมเนี่ยมี YouTube ด้วยเห็นไหมเพราะว่าผมทำช่อง YouTube เราจะให้หัวใจเขาก็ได้นะครับ หรือว่ากดตัวเลือกอ่าลองกดตัวเลือกดูซิอ้าวตัวเลือกเป็นการปิดการแจ้งเตือนเฉยเลย <laughs> แต่จะกดพิมพ์ตอบนะมันมันตอบไม่ได้นะ มีคนทักเข้ามาผมอยากจะกดเข้าไปอ่าน เราอยากจะกดถูกใจก็ได้ หรือเราจะเปิดเข้าไปอ่านก็ได้นะครับนี่เปิดเข้าไปอ่านก็จะมีโอ้มีสติกเกอร์จริง ๆ อยู่เลยอะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอย่างอื่น ถ้าไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียว เราอาจจะส่งสติกเกอร์กลับก็ได้ มันจะ loading นิดนึงนะครับ นี่เลยครับ เป็นสติกเกอร์จริง ๆ ที่อยู่ใน Messenger ของโทรศัพท์ หรือว่าของในเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ สมมติว่าผมอยากจะกดอันนี้กลับไป เห็นไหมฮะ ส่งกลับไปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะส่งสติกเกอร์บวกกับพิมพ์ตอบไม่ได้แล้วฮะ คือไปแล้วฮะ หายไปแล้วครับ คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะส่งอะไรก็แล้วแต่กลับไปได้แล้ว เพราะว่ามันเหมือนว่าเราตอบกลับได้ทีละหนึ่งอะทีละครั้งเดียวอะไรประมาณนี้ เราอยากจะตอบกลับ เราต้องรอให้เขาเนี่ยทักกลับมาอีกรอบหนึ่ง ใช้การพิมพ์ผ่านเสียง หรือว่าจะพิมพ์ผ่านคีย์บอร์ด อ่ะสมมุติผมเลือกคีย์บอร์ด ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ QWERTY ทั่วๆไปที่เราเคยชินกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ว่ารูปไมโครโฟนคืออะไร สวัสดีครับ ผมนิวเองครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมกำลังที่จะขับรถอยู่ครับ เรียบร้อยฮะ เราก็ได้คำที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็กดติ๊กถูกเพื่อที่จะส่งไป พิมพ์ให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดจิ้มจิ้มจิ้ม สุดท้ายแล้วรถอาจจะชน สุดท้ายแล้วกิจกรรมนั้นอาจจะพลาดไป นี่สั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่า Line ตอนนี้เลย ส่งข้อความมาเรียบร้อย อ่ะ เราลองกดเข้าไปอ่านดูนะครับ กดไปแล้ว double click ไปแล้ว double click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  ไม่ได้ครับ ทำได้เพียงแค่อ่านการแจ้งเตือนในตัวนาฬิกานะครับ แล้วค่อยไปตอบในโทรศัพท์ มาแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับ เราได้รับการแจ้งเตือนจากทาง Gmail นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าให้ดู แน่นอนครับ อันนี้โหดที่สุดเท่าที่จะมีมา คือเราสามารถอ่านอีเมลผ่าน Google Mail ได้ด้วย อันนี้เป็นบทความข่าวเลยครับ เราสามารถที่จะเลือกเก็บลบหรือตอบกลับก็ได้ ตอบอีเมลได้ด้วย เราจะตอบเป็นแบบพิมพ์ตอบก็ได้ ตอบผ่านข้อความเสียงก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบวาดอีโมจิก็ได้ สมมุติเราอยากจะวาดเป็นหัวใจ นี่ดูซิว่าเป็นอย่างไร นี่ โอ้โห ระบบ เอ ไอ เขาโหดร้ายมากเลยอะถึงแม้ว่าเมื่อกี้ผมจะวาดไม่สวยนะครับ รูปยิ้มก็ได้อะ ดูซิจะมีไหม emotion ยิ้ม มีฮะ emotion ยิ้มก็มา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นพิมพ์ด้วยเสียงก็ได้ ยินดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมค่อยตอบกลับนะครับ พอดีตอนนี้อยู่บนสถานีอวกาศของ NASA บนดาวดวงที่ แปดสิบห้า ขององค์การอนามัยโลก อะไรวะเนี่ย มันก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะเนี่ย เอ้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ detect เหมือนกันนะครับ Hello my name is นวพล อ้าว เป็นณัฐพลเฉย <laughs> เออ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ เราลองติ๊กถูกไป แล้วคือยังไงเขาตอบเมลให้ผมอย่างนั้นเลยเหรอ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะไปไหนมาไหนเนี่ย เราก็คงจะถามทาง ถามคุณป้า ถามคุณลุง ถามคุณพี่เอา หรือถ้ามีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆหน่อยก็เปิด Google Map ใช่ไหม แต่พอ Google Map มาอยู่ในนาฬิกาแล้วทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ ตอนนี้เขาหา จี พี เอส ตำแหน่งของเราเจอแล้ว จิ้มไปสักที่หนึ่ง กดค้าง ปั๊บ เราปักหมุดเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเดินไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ เราให้กดนำทางได้เลย ตรงนาฬิกาเนี่ยก็นำทางไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่มือถือของเราก็นำทางแบบเดียวกับในมือถือเช่นเดียวกันครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกจากการนำทางเรากดกากบาทออกไปได้เลย ที่โทรศัพท์ของเราก็ออกเช่นเดียวกันนะครับ บอกเราว่าข้างหน้าอีกกี่ร้อยเมตรต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา เขาก็บอกเราอย่างละเอียดครับ อ้าวมีใครโทรมา ตอนนี้มีคนโทรมาฮะ ระหว่างการถ่ายงานชอบมีคนโทรมาตลอดเลยครับ เราสามารถกดรับสายได้ด้วยนะ สวัสดีครับผม
ประทานโทษนะคะ น้องอ้อมติดต่อจากโซนประกันรถวีออสอะจ้ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คนที่โทรมาคนแรกในชีวิตไม่ใช่พ่อใช่แม่ฮะประกันภัยฮะ
และสำหรับใครนะครับที่กำลังหาข้อมูลว่านาฬิกาตัวนี้สามารถที่จะรับสายโทรศัพท์หรือว่าโทรออกได้หรือไม่นะครับเราสามารถดูรายชื่อผู้ติดต่อในนาฬิกาได้เลยเขาจะโหลด contact ทั้งหมดนะครับที่มีในมือถือของเราจริงๆเนี่ยมาไว้ในนี้นะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะโทรหาคนนั้นคนนี้เนี่ยให้เราไปที่เมนูคำว่าโทรศัพท์ครับเขาจะมีการบันทึกประวัติการโทรทั้งหมดที่เราเพิ่งโทรเข้าโทรออกไปนะครับและถ้าใครอยากจะป้อนเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่เคยแบบเมมไว้อย่างเงี้ยเราก็มากดได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองโทรเข้าโอเปอเรเตอร์ดูนะครับ และดูกันว่าเสียงที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ คุณนวพล วี เอส Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ
ซึ่งเมนูต่างๆนะครับที่เราสามารถจะกดจากตัวนาฬิกาได้ก็คือป้อนตัวเลข เช่นแบบโอเปอเรเตอร์บอกให้ป้อนเลขสามเพื่อคุยเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยก็ป้อนได้ หรือว่าปิดเสียงก็ได้ พักสายก็ได้ หรือว่าจะกดปรับระดับความดังเสียงก็สามารถทำได้นะครับและการที่เราคุยผ่านนาฬิกาอันนี้นะครับ โทรศัพท์เราก็จะแจ้งว่ามีการเชื่อมต่อบลูทูธไว้ เราก็สามารถที่จะสนทนาได้นะครับ แต่ถ้าใครที่มี eSIM รองรับอยู่แล้วไปเปิดแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะแยกการใช้งานระหว่างตัวมือถือกับตัวนาฬิกาออกจากกันได้เลยครับ นี่ก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง คุยผ่านนาฬิกาได้เลย ไม่จำเป็นต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้ปวดข้อมือกันอีกแล้ว
จริงๆ แล้วเขามี shortcut หรือว่าเมนูลัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือการปัดหน้าจอลงมา นี่ถ้าเรากดที่รูปลำโพงคือการปิดเสียง เปิดเสียงแค่นี้ครับง่ายๆ มีการเปิดโหมดห้ามรบกวนด้วยนะครับ นี่จะเป็นกลมๆขีดๆตรงนี้นะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยมีการแจ้งเตือนใดๆเขาก็จะไม่บอกเราแล้วเขาก็จะเงียบไป หรือว่ากดค้นหาโทรศัพท์ก็ได้ ในกรณีที่นาฬิกาเนี่ยอยู่ที่ข้อมือตลอดเวลานะครับ แต่โทรศัพท์ไม่รู้หายไปไหน เห็นไหมครับ โทรศัพท์ผมดัง แสดงว่าโทรศัพท์ผมต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย รวมถึงมีการเปิดโหมดเครื่องบินจากตรงนี้ แล้วก็มีการบอกว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เวลาผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดกำลังอธิบายอยู่อย่างเงี้ย หน้าจอมันจะต้องพักการใช้งานตลอดเวลาเลย ถึงแม้ว่ากำลังสาธิตอะไรก็แล้วแต่ทิ้งไว้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เกิน สิบ วิ หน้าจอมันจะชอบแบบพักการใช้งาน ถ้าใครเนี่ยชอบที่จะดู notification นานๆ หรือว่าอ่านอะไรนานๆในนาฬิกาเนี่ย คุณผู้ชมจะอ่านไม่ทันครับ จะต้องเอานิ้วอะไรก็แล้วแต่ไปจิ้ม เพื่อให้มันเปิดหน้าจออยู่เรื่อยๆนะครับ อยากจะให้มันเพิ่มเวลาการ delay ไปมากกว่านี้ แต่ก็ทำไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการกินแบตนะนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมปัดจากขวาไปซ้ายนะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าการ์ดต่างๆ มีการบอกว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับ เผาผลาญไปกี่แคลนะครับ เดินไปกี่กิโลเมตรแล้ว ถ้าเกิดเรากดรูปคนสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นการเข้าไปใน Tic Health อ่า ชื่อเท่ไหม Tic Health Tic Watch Tic Pod TikTok Tic เจษฎาพรพามเราสามารถดูได้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง เช่น เดิน วิ่ง เดินเร็วหรือนั่งอยู่เฉยๆก็สวยดีนะเป็นแบบนี้นะครับเราลองปัดลงมาวันนี้เราเอ็กซ์ไซส์ไปแล้วกี่นาทีวันนี้เราออกกำลังกายไปแล้วยี่สิบแปดนาทีอ่ะเลื่อนไปเรื่อยๆสมมุติบางคนเนี่ยเป็นสาย healthy เราอยากจะให้วันวันหนึ่งเนี่ยเราเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เราได้ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ก้าวโหอีกตั้งไกลอ่ะแล้วตอนนี้มันสี่โมงแล้วอ่ะมันไม่ทันหรอกพรุ่งนี้เรามาทำสถิติต่อไปเพื่อพิชิตไปเรื่อยๆพิชิตไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราเลื่อนการ์ดอันถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของการพยากรณ์อากาศหรือว่าการบอกว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าในช่วงเวลาไหนสภาพฟ้าฝนเป็นอย่างไรนะครับอย่างเนี่ยหกโมงเย็นฝนยังไม่ตกสองทุ่มเนี่ยฝนตกแล้วปัดขวาไปอีกทีนึงครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแผนงานอยู่ซึ่งเขาก็จะ sync กับ Google Calendar ครับรู้เลยว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างมีรับพัสดุอย่างพรุ่งนี้ผมต้องทำอะไรต้องไปเจอพี่พงษ์นัดเซ็นบ้านนี่ออนไลน์คลิปหูฟังคือในนี้มันเป็นตารางงานตารางชีวิตของผมทั้งนั้นเลยนะครับปกติผมเชื่อว่านาฬิกาน่าจะอยู่กับเรามากกว่าโทรศัพท์มันรัดอยู่ที่ข้อมือเราตลอดเวลาหน้าต่างอันนี้นะครับเป็นการเปิดฟังก์ชันสถิติทั้งหมดในแต่ละวันนะครับว่าวันนี้เนี่ยอัตราเต้นของหัวใจของเราสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาดูข้างล่างได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจนศูนย์ถึงเก้าสิบเจ็ด บี พี เอ็ม จำนวนสิบชั่วโมงด้วยกันซึ่งแน่นอนครับเวลาเรานอนหลับตอนกลางคืนนะครับมันก็จะนับรวมไปอยู่ใน part หมวดหมู่ resting ก็คือพักผ่อนด้วย Fat Burn นะครับเริ่มเป็นการออกกำลังกายเริ่มเป็นการเผาผลาญแคลอรี่และสิบชั่วโมงที่ผ่านมาผม burn แคลอรี่ผมออกกำลังกายไปทั้งหมดสามนาทีครับคุณผู้ชม <laughs> ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็คือการปัดจากด้านซ้ายไปด้านขวาครับนี่หน้านี้จะเป็นหน้าสรุปแต่ละวันนะครับคล้ายๆกับ Bixby ผู้ช่วยใน Samsung นั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีเหนือขั้นไปกว่านั้นก็คือนี่เลื่อนให้ดูอันแรกเลยครับวันนี้วันที่เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะต้องทำในพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างไรเราอยากจะใช้คำสั่งอะไรบ้างนะครับดูดวงให้หน่อยอะลองดูซิว่าเขาจะดูดวงอะไรให้เรานะครับดวงของเด็กที่เกิดในวันนี้จะมีชื่อนามสกุลและได้รับสูจิบัตรโดยอัตโนมัติค่ะ มันมันใช่ดวงเหรอวะแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออยู่ตรงนี้ฮะ ช่างมันเถอะทำไปเลย ริชาร์ดแบรสัน คำถามคือใครวะริชาร์ดแบรสันนะ <laughs> เราสามารถใช้คำสั่ง OK Google ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองพูดคำว่า OK Google ให้ฟัง OK Google อ่าเรียบร้อยรับคำสั่งทั้งคู่แล้วครับดูซิว่าใครจะสามารถพิมพ์ได้ real time และรวดเร็วมากกว่ากันตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบแล้วนะครับว่าถ้าผมพูดเร็วๆแบบนี้แล้วเนี่ยตัวนาฬิกากับตัวโทรศัพท์เนี่ยจะสามารถพิมพ์ทันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ทันแสดงว่าโคตรเก่งเลยนะครับโอ้โห พิมพ์เร็วมาก
ต่อไปนี้เป็นผลการค้นหาอันดับแรกแรกนะ
ผมจะยกตัวอย่างโอเค Google โทรหาแม่
กำลังโทรหาแม่ที่บ้าน
เราสามารถจะสั่งผ่านโทรศัพท์ก็ได้ จะสั่งผ่านนาฬิกาก็ได้เห็นไหมครับ มีรายชื่อแม่ของผมขึ้นมาด้วย อีกหนึ่งฟังก์ชันแล้วกันสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับ ก็คือกดไปที่ตุ้มๆอันนี้ด้านล่าง ชึบหนึ่งที เขาจะเข้าไปใน Tic Exercise โอ้โห โดยที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอาจจะวิ่งนอกบ้านนี่ outdoor run นะครับ หรือ outdoor walk เดินนอกบ้าน หรือว่าจะเป็น indoor run วิ่งบนลู่วิ่ง หรือว่าจะปั่นจักรยาน cycling นี่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะฟรีสไตล์เราก็มาเลือกได้ pool swimming สำหรับคนที่เป็นนักว่ายน้ำ ผมได้ออกไปทดลองนิดนึงและเป็น outdoor walk นะครับ เวลากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะ searching for จี พี เอส ก็คือค้นหา จี พี เอส ก่อนว่าเราเนี่ยยืนอยู่ที่บริเวณตรงไหนของประเทศของโลกใบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดคำว่า go ได้ อ่ะเรากดคำว่า go ให้ดู เขาก็จะนับที่ two one โดยหน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะมีการบอกเวลาที่ผ่านไประยะทางที่ผ่านไปนะครับ บี พี เอ็ม ที่กำลังวัดอยู่ตอนนี้นะครับ ค่าแคลอรี่ที่เผาผลาญนะครับ เราเดินเร็วไหม หรือว่าเราเดินช้ามาก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจำนวนก้าวที่เรากำลังเดินอยู่ ระบุเวลาเรียบร้อยนะครับ บ่ายสามโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงสี่สิบนาที เรามีสถิติอะไรบ้าง นี่เห็นชัดเจนครับ เฉลี่ยว่าหัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วประมาณไหน แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยที่เราเดินเมื่อกี้มีกราฟบอกด้วย อัตราเต้นของหัวใจของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ warming up หรือว่ายาวไปจนถึง cardio training อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกราฟบอกอัตราการเดิน โอ้โห บอกว่าเมื่อกี้เราไปเดินที่ไหนมา จากไหนถึงไหน สามารถที่จะรองรับการควบคุมเพลงได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Spotify Spotify เราสามารถที่จะกด pause กด play ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดข้ามเพลงได้ ชึบแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันไม่สามารถปรับเปลี่ยนให้เพลงมาดังที่ตัวนาฬิกาได้ ต้องไปฟังที่ตัวมือถือเท่านั้น หรือไปต่อลำโพงบลูทูธกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือในเครือของ Tic เขายังมีหูฟังที่ชื่อว่า Tic Pod อีก เดี๋ยวคลิปรีวิวก็จะออนไลน์ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ part นั้นนะพี่เบลจะเป็นคนทำนะครับ
ในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Translate นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันในการพูดและให้เขาแปลภาษาได้เลยง่ายๆนะครับ ผมตั้งไว้แล้วว่าพูดภาษาไทยและให้ output ออกมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพิ่มคำเข้าไปเลยครับ โดยการพูดง่ายๆ สวัสดี วันนี้อากาศดีไหม แล้วกินข้าวหรือยัง เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เราพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เขาแปลให้เลยทันทีว่า Hello is the weather good and have you eaten yet ถ้าเกิดว่าเราไปต่างประเทศใช่ไหมครับ เราก็เพียงแค่โชว์หน้าปัดนาฬิกาให้กับคู่สนทนาของเราได้เห็นนะครับว่าเราต้องการจะสื่ออะไร หรือว่าต้องการเพิ่มประโยคอื่นๆนะครับ อยากจะกินข้าวผัดหมู เราสามารถไปหาได้ที่ไหนบ้าง เราพูดแค่นี้เราก็สามารถได้ข้าวกลางวันกินแล้วหนึ่งมื้อ Would like to eat fried rice with pork Where can we find it สมมติว่าเขาอยากจะตอบคำถามเรา เราก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอยู่ดี เราก็แค่กดสลับกันแค่นั้นเองครับ ให้เขาพูดภาษาอังกฤษมาแล้วแปลเป็นภาษาไทย อ่า อย่างเช่น you can turn left and go ahead แปลเป็นภาษาไทยว่าคุณสามารถเลี้ยวซ้ายแล้วไปข้างหน้า อ่า คุณก็จะเจอแล้วร้านข้าวผัดหมูที่คุณต้องการ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องแปลภาษาก็ได้ เรามีแค่นาฬิกาตัวนี้ลงแอปนิดหน่อย ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ
มาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบ Tic Watch Pro สี่ จี LTE ตัวนี้นะครับ มาสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่น มีอะไรที่เป็นจุดน่าสนใจกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยในเรื่องของวัสดุในเรื่องของการสวมใส่นะครับ คือไอตัวสายตรงนี้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่ม มันจะไม่บาดไอตัวข้อมือของเรา มันจะไม่รู้สึกแข็งๆนะครับ ใครนะครับที่ชอบสวมใส่นาฬิกาที่มีไซส์ใหญ่ๆ ตัวนี้น่าจะถูกใจมิใช่น้อยนะครับ วิธีการชาร์จของเขาเนี่ยมันก็จะเป็น connector เชื่อมกันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่นชาร์จที่ใช้ของเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนี่ยาวประมาณนี้นะครับ เราจะต้องไปหาไอตัวอะแดปเตอร์เอาเอง เพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาให้นั่นเองนะครับ โอเค มันจะต้องล็อกเข้ากับขั้วด้านนี้โดยเฉพาะแหมะเข้าไปแบบนี้ ผมว่าทั้งหมดน่าจะเพียงพอสำหรับตัดสินใจในการเลือกซื้อ Tic Watch Pro สี่ จี LTE แล้วนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าไม่ได้เหมาะสำหรับคนออกกำลังกายอย่างเดียวเหมาะสำหรับคนอื่นๆด้วยนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครสาย healthy ใครสายบันเทิง ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับสำหรับ Tic Watch Pro สี่ จี LTE Standalone แบบที่ผมพูดมาทั้งคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเข้าชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ